นี่นะคะ ออกว้ายเฮ้ยแม่น้องแก้มตื่นเลยนะคะ จ้ะเพิ่นค้างใส่เลยนะคะเพิ่นหวงลูกแห้งนะคะ เดี๋ยวอันนี้ให้มาจับ สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบพ่อกับแม่น้องแก้มเหมือนเดิมนะคะ ในช่องแก้มใสๆเกษตรตัวน้อยนะคะมื้อนี้แม่น้องแก้มก็บ่ได้พาไปไสไปจับลูกหมูเหมือนเดิมนะคะ ลูกหมูมื้อนี้ที่แม่น้องแก้มมาจับนี่ก็เป็นรุ่นสามกิโลห้านะคะ ถึงห้าโลนะคะ นี่ก็เป็นคอกแรกเลยนะคะ
พ่อพ่อ
ที่แม่น้องแก้มมาฮอดนะคะ คือมื้อนี้ก็สิจับมาเป็นทั้งเบิดสิบคอกนะคะ อันนี้เป็นคอกแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเราทำมาลุ้นกันว่า เมื่อจับครบสิบคอกแล้วมื้อนี้เราสิได้ลูกหมูทั้งเบิดกี่โตนะคะ อันนี้ก็เป็นคอกแรก อันนี้สิมีแม่พันธุ์อยู่หลายโตเติบนะคะสิเป็นหมูป่าลูกผสมนะคะ นี่ค่ะ คือสิมาจับลูกของแม่นี่นะคะก็มีแต่โตอ้วนๆมุๆเลยนะคะ
ไปไปบ้านหาเพื่อน
นี่นะคะจับแล้วคอกนี้ได้ทั้งเบิดเจ็ดโตนะคะ แม่น้องแก้มกับพ่อน้องแก้มก็มาฮอดคอกที่สองแล้วนะคะ อันนี้พ่อน้องแก้มก็กำลังถืออุปกรณ์ห้องเข้าไปนะคะก็สิมีที่ใส่กับที่จับนะคะด่างด่างจับนะคะ เพราะว่าบางเทื่อแม่หมูเพิ่นหายเฮาก็จับยากนะคะ อันนี้เป็นหมูลูกผสมเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็ลูกโดค่ะ แต่เฮาถ้ามาลุ้นว่าน้ำหนักสิฮอดบ่นะคะ ส่วนอีกแม่หนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็ลูกหลายคือกันสิบสี่โต เพิ่นสิหายแหน่จักหน่อยนะคะ แม่นี่ค่ะ แต่ว่าหวงลูกแห้งนะคะมื้อนี้แม่น้องแก้มก็เอาตาชั่งมาพร้อมนะคะ คือว่าถ้าตัวใดน้ำหนักบ่ฮอดสามโลห้าเฮาก็เอาไว้ก่อนนะคะ คอกนี้แม่น้องแก้มจับหมูได้ทั้งเบิดสิบโตนะคะ เป็นคอกที่สองจ้า ตอนนี้ก็มาเป็นคอกที่สามแล้วนะคะ ของมื้อนี้นะคะ คือแต่ละคอกก็อยู่ห่างกันเติบนะคะ นี่เฮาก็มาฮอดคอกหมูเพิ่นแล้วนะคะ
เดี๋ยวหนูเอา จะทำ
คอกที่สามนี่ก็มีแม่พันธุ์ที่กำลังคลอดลูกรุ่นไล่ๆกันหลายแม่แห้งนะคะ
หมูขาวก็เลี้ยง หมูขาวก็เลี้ยงคือเก่า
อยู่ประมาณสี่แม่นะคะ
เลี้ยงคือเก่าน่ะแต่ม่วนหมูดำขายออกขายเก่า
เดี๋ยวถามมาเบิ่งว่าแม่ใดที่ลูกสิน้ำหนักฮอดแน่นะมีมีจักแม่พออยู่นี่
เต็มเบิดเลยบาดนี้ เดี๋ยวนี้เก่าเก่าแม่
ว้ายฮอดบ่
ก็จะหอดจะหอดม่วนนั่น
ไปไปเมืองตัวไปเมืองตัวมันฮอด
นั่นไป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 ม่วนเบิดนั่น
เขาเขาทางไหนพอไปไปทาง
นี่ละเขานี่ละนี่บ่เป็นหยัง ก็จับมาเลยจับนี่
ฮะ เออให้ให้พ่อจับมาให้ก็ได้สั่น
เอาดังตองผมมาเบิ่งไหมไง
นี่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 
โอ้นี่จักว่าก็บ่ได้เนี่ยมึงนี่ละเบิ่งว่าเบิ่ง
นะพอเพิ่นก็จับมาให้นะคะ คือมันต้องเข้าไปอีกของหนึ่งเนาะแม่น้องแก้มบ่แม่นคนเลี้ยงมันนะ <laughs> แม่น้องแก้มก็ย้านแหน่จักหน่อย
เอาหน่ะมาสามหก
ถือว่าได้นะคะสามกิโล ให้พ่อเป็นคนจับออกมาให้นะคะ เพราะว่าเพิ่นอยู่คอกทางกลางเนาะ ย้านหมูแม่นี่เพิ่นหาย เพราะว่าแม่น้องแก้มบ่เคยเลี้ยงเพิ่นนะคะ ถ้าตัวใดน้ำหนักแบบว่าเราบ่มั่นใจนะคะเราก็สิชั่งเบิ่งจักหน่อยนะคะ ตัวนี้มั่นใจบ่
บ่
บ่มั่นใจ <laughs> พ่อน้องแก้มว่าบ่มั่นใจ อ่ะ ได้ๆ
ประมาณนี้
ปึ๊บ
มันก็เป็น
อ่ะ ได้บ่
บ่สามสาม
เพิ่นให้สาม สามโลสามนะคะ เดี๋ยวเราปล่อยไว้กับแม่เพิ่นก่อน
จำซอยผมนี่
ได้บ่คะ
สามหกอีก
ตัวนี้ก็เป็นคอกที่สามนะคะ ที่แม่น้องแก้มมาจับในมื้อนี้นะคะ เดี๋ยวเราถ้าไปเบิ่งคอกอื่นกันอีกรอบนะคะ พอเราจับมาให้ อันนี้ก็เป็นอีกคอกหนึ่งของพ่อเพิ่นนะคะม้วนนี้คือจับออกจากนมแล้วนะคะ น้ำหนักได้อยู่นะคะ ส่วนคอกนี้สิเป็นหมูที่หย่านมแล้วนะคะ เพิ่นสิมาขุนแยกหัวอาหาร แต่น้ำหนักก็คิดว่าฮอดเบิดทุกโตนะคะน้องแก้มก็สิจับ หมูคอกที่สามของแม่น้องแก้มจับได้ทั้งหมดสิบสี่โตนะคะ เดี๋ยวเราถ้าไปเบิ่งว่าคอกที่สี่แม่น้องแก้มสิได้จับได้จักโตนะคะ อันนี้เป็นหมูคอกที่สี่เด้อค่ะ ที่แม่น้องแก้มมาจับมื้อนี้นะคะ จับลูกไปได้หลายโตแล้ว นี่นะ
ออกมาใหม่นี่กำลังติดปูจะไปอยู่ สมแล้วบ่แม่
สมแล้วครับผมสมแล้วสมสมแล้ว
ยัง หรือ สมแล้วบ่
คอกนี้แม่น้องแก้มมาจับคัดไปแล้วนะคะรอบหนึ่งคัดตัวใหญ่ไป แต่ว่านี่
สมไปแล้วสมไปแล้วสมสมตัวแต่ว่า
เหลือตัวน้อย
นี่ตัวเดียวแหละยังสมอยู่มีไอ้
เนื้อท่านใหญ่
มีไอ้
อันนี้ก็เป็นคอกที่สี่แล้วนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้ เราถามมาลุ้นกันเลยว่า ตอนแรกนั่นจับครบทุกคอกบ่แล้วสิได้หมู กี่โตนะคะมื้อนี้เนาะ แต่ว่าหมูแต่ละคอกมื้อนี้งามแฮงนะคะมีแต่โตงามๆเลยนะคะทุกคอกเลย อันนี้ออกเล่น <laughs> หมูแล่นออกมาเล่นนะคะนี่ค่ะ เพิ่นก็สิเฮ็ดคอกไว้ปล่อยให้ลูกหมู มาแล่นเล่นนำนะคะ นี่ แต่อ้อมอ้อมบริเวณเบิดเลยบ่ให้ หมาเขามาได้นะคะ นี่ค่ะสิอ้อมเบิดเลย นะคะลูกหมูก็สิได้ออกมาแล่นเล่นข้างนอกแบบนี้นะคะ เพื่อเป็นการป้องกันหมามากัดนะคะ หมูคอกที่สี่แม่น้องแก้มมาจับได้ทั้งเบิดห้าโตนะคะม้วนที่เหลือนี่น้ำหนักสิอยู่ประมาณสามโลหนึ่ง สามโลสอง สามโลสามสิเป็นอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์แม่น้องแก้มก็สิมาจับใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ จ้า อันนี้แม่น้องแก้มก็มาฮอดคอกที่หาแล้วนะคะ แต่ว่ามาฮอดค่ำแห้งค่ำแล้วนะคะใครแน่มื้อนี้เตรียมการมาดีนะคะ คิดว่าสิมาค่ำก็เลยพากันเตรียมหม้อไฟมานำนะคะหม้อแบตเนาะ <laughs> พ่อน้องแก้มก็ถืออุปกรณ์มาแล้ว เดี๋ยวเรามาเบิ่งหมูเพิ่นเลยนะคะ เพิ่นเลี้ยงหมูกับงัวไว้ข้างกันนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะคอกนี้พ่อน้องแก้มเคยมาจับแล้วนะคะ แต่ว่าเพิ่นมาจับผู้เดียวเนาะรอบนี้แม่น้องแก้มมาเป็นหมู เขาทั้ง
พวกเจ้าอยู่ใต้มันบ่ที่ว่าไปอันเกาหลีบ่หรือไปหยัง
ครับครับ
ไปเฮ็ดงานอยู่อันนั้นบ่
นี่นะคะ มาหอดแล้ว
ว่าสิมาบ่มาเนาะว่าสิไปทางใหม่อยู่ว่ะ
มามามา
เนี่ยค่ะ
โอ้โอ้ยตกใจเบิดหามึง
งามงามอยู่นะคะทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้า
ขนาดบ่มี
ตัวนี้
นี่ก็มันหกตัวเด้อเพิ่นว่า
ห้าตัว
มันหกตัวเพิ่นมาเลยอยู่นี่
หกตัวปะคะอ๋ออุ้ย
แม่มันหวงแม่มันหวงที่กินไปสิล่ะ
พอ
ต้องเรียกตัวหายใช่ปะ
นี่นะคะ ออกว้าย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยของ
แม่น้องแก้มตื่นเลยนะคะ
หืมหืม
จ้ะพ่นข้างใส่เลยนะคะ ขึ้นหวงลูกแห้งนะคะ เดี๋ยวอันนี้เขามาจับมีจักตัวนะคะหกตัว
ไปเข้ากันมาหรือเปล่าครับ
เรื่องของเพิ่นเรื่อง
หกตัวนะคะของนี่เดี๋ยวเขามาจับเลย
หกตัว
ขนาดขนาด
ฟังเสียงนะคะ ฟังเสียงเนาะ
ขนาดว่ามีลูกนี่
อืมฟังเสียงนะคะ
ขนาดจับลูกมันซ้ำได้สิโดดข้ามได้อยู่นี่
ว่ายมันก็ดูปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วมันมา
ได้กระโดดตัวไฟตัวมันอยู่นี่ก็เนี่ยนี่หาทาง
นี่นะคะ เป็นคล้ายๆสไตล์ปลาเลือดสูงเลยค่ะคอกนี้แม่น้องแก้มก็ได้ทั้งเบิด
เอ็งอยากมันเรื่องเนี่ย
หกตัวนะคะ แต่ว่าหมูคอกนี้ถือว่า
มาตัว
อันนั้นแม่เพิ่นหายทุกโตเลยนะคะ เวลาจับเราก็ต้องระวังแน่นะคะ เพราะว่าหมูป่านี่เราไว้ใจบ่ได้เด้อค่ะ เพราะว่าถ้าตัวใดที่เพิ่นหายเราไปจับลูกเพิ่นนี่เพิ่นสิกระโดดใส่เลยนะคะ บางตัวนี่ถึงกับกระโดดออกคอกมาหาเราเลยนะคะ ในการจับหมูเราก็ถือว่าก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะคะ ค่ะเดี๋ยว
บ่ตัวคันนี้มัน
แม่น้องแก้มก็ทำการถอน
บ่ว่าเข่งมันตัวนี้มันสิได้เอาไปจับอีกหลายหม้อง
หมูเข้า กรงนำกันนะคะ ให้มันได้
เข่งตัวนี้มันจับง่ายนะคันเอาตัวจั่งซั้นมันสิจับ
กรงละสิบตัวนะคะเพราะว่าเดี๋ยวแนวใส่เราสิบ่พอนะคะเรายังเหลืออีกหลายคอกอยู่นะคะ
เพราะมัน
มันติดหยางไป
แม่น
อันนี้ก็
แม่น
จับใส่เทื่อละตัวนะคะ เพราะว่าถ้าบ่จับแบบว่าจะหยังล่ะจับแล้วก็ปิดไว้นำเพราะว่าเพิ่นโดดนะคะ ถ้าโดดออกนี่ถือว่าเป็นงานใหญ่เลยนะคะ เพิ่นแล่นเร็วแรงนะคะเราสิจับบ่ทันเนาะเดี๋ยวเราถ้าไปเบิ่งอีกคอกหนึ่งเลยนะคะคอกที่หกนะคะตอนนี้ก็แม่น้องแก้มมาฮอดคอกที่หกแล้วนะคะพ่อน้องแก้มก็ย่างนำหน้าเลยบ่ท่ากันเลยนะคะ <laughs> ข้ามสะพานข้ามสะพาน นี่ค่ะ เดี๋ยวเข้ามาเมืองหมูกันเลยนะคะ รุ่นจักโล ฮะ
เจ็ดร้อยห้าสิบ
รุ่นเจ็ดร้อยห้าสิบนี่นะคะ สองสี่หกหกโตคือกันเนาะค่ะของนี่ กำลังพอดีงามเลยนะคะ มาของนี้นะคะ พี่เพิ่นก็ลงจับให้นะคะ หมูของนี้คือเพิ่นแยกออกจากนมแม่แล้วนะคะ แต่ว่าน้ำหนักก็อยู่ในช่วงสามกิโลห้าถึงห้าโลนะคะก็สิอยู่ในราคาหมูหันนะคะ คอกนี้ก็มีทั้งเบิดหกโตนะคะมื้อนี้แม่น้องแก้มก็ถือว่ามาจับหมูกับคำแห้งนะคะเพิ่งจับได้หกคอกเองนะคะเหลืออีกสี่คอกบัดนี้คอกใดที่แม่น้องแก้มมาจับมื้อนี้บ่ทันก็ขอเลื่อนนะคะ ขอเลื่อนเป็นมื้ออื่นนะคะ คอกนี้สรุปแล้วได้หกโตนะคะ คอกนี้ก็เป็นคอกที่เจ็ดนะคะ ที่แม่น้องแก้มมาจับนะคะ คอกนี้ก็สิมีหมูทั้งเบิดห้าโตแต่ว่าก็สิมีตัวที่น้ำหนักเกิน
ตัวนี้ตัวน้อยบ่พอ
สามกิโลครึ่งนะคะ แม่น้องแก้มก็ เกินสามกิโลครึ่งฮอด ห้าโลหรือว่าเกินหกโลเก้านะคะ เพราะว่าเป็นเกินไซส์หมูหันเนาะแม่น้องแก้มก็สิซื้ออีกราคาหนึ่งนะคะ คนละราคานะคะพ่อน้องแก้มก็กำลังทำการสั่งนะคะ หมูคอกนี้ได้ทั้งเบิดห้าโตนะคะ ก็ทำการแยกกรงไว้นะคะ เพราะว่าตัวที่น้ำหนักเกินไซส์หมูหัน กับ ตัวที่เป็นหมูหันนะคะ
เต็มจ้ะบ่บ่ทันแล้วไปอีกหลายคอกอยู่
เดี๋ยวเราถ้าไปเบิ่งกัน อีกคอกเลยนะคะ คอกที่แปดเนาะตัวนี้เพิ่ง
บ่ได้ บ่ได้เมื่อง่ายเลย
ได้เจ็ดคอกแต่ว่าก็ดึกเติบแล้วนะคะ คอกนี้ก็เป็นคอกที่แปดแล้วนะคะ ที่แม่น้องแก้มมาจับเนาะ คอกนี้ก็ถือว่าได้ไปหลายโตเติบนะคะ ได้ไปทั้งหมด เจ็ดโตนะคะ คอกนี้เป็นหมูในนมนะคะ อายุหมูนั่นแค่ยี่สิบเอ็ดมื้อแค่นั้นนะคะก็พอจับแล้วคือแม่เพิ่นน้ำนมดีแรงนะคะ นี่ค่ะ ลูกเพิ่นคือเพิ่นมื้อนี้แม่น้องแก้มก็ถือว่า จับหมูบ่ทันนะคะ ก็ต้องขอโทษลูกค้าหลายๆท่านเลยนะคะ ที่ได้ถูกเลื่อนนัดไปเนาะค่ะ อาจจะเป็นอีกรอบหนึ่ง ก็คืออาจจะเป็นวันพฤหัสวันศุกร์นะคะ คือวันจันทร์แม่น้องแก้มจับบ่ทันเนาะ นะคะมีแต่ตัวหมูๆงามๆเลยนะคะ หมูที่จับในมื้อนี้ก็ถือว่างามแรงนะคะ งามทุกตัวเลยจ้ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ ติดตามรับชมคลิปให้น้องแก้มแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนำที่ ทักทายเข้ามาในเพจบ่ว่าสิเป็นในเพจหรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป แล้วก็โทรมาหาทั้งมาเยี่ยมชมฟาร์มแล้วก็ทั้งขายลูกหมูให้น้องแก้มนะคะ ค่ะแม่น้องแก้มกับพ่อน้องแก้มก็ซอยกันจับนะคะก็ถือว่าดึกเติบนะคะ จับบ่ทันแล้วเลยนะคะ มื้อนี้ก็มีแต่หมูงามๆน้ำหนักพอดีใส่เลยนะคะ แม่เพิ่นก็หวงแหน่จักหน่อยนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ เวลามาจับลูกหมูนี่แม่เพิ่นก็สิหวง เราเราก็ต้องระวังนำนะคะ เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุในระหว่างเราจับได้นะคะ ค่ะพ่อเพิ่นก็ยกมาขึ้นรถซอยนะคะ คือคอกนี้ได้แค่เจ็ดตัวนะคะ ลูกหมูมีทั้งหมดสิบตัว อีกสามตัวน้ำหนักบ่ฮอดเนาะ แม่น้องแก้มก็สิมาจับใหม่ในรอบหน้านะคะ ตอนนี้เป็นคอกที่เก้านะคะ คอกที่เก้านี่คือดึกแรงแล้ว แม่น้องแก้มก็สิให้เพิ่นจับใส่ยางไว้ท่าเลยนะคะ แม่น้องแก้มมาจับขึ้นรถเพราะว่ามันดึกแรงนะคะ คอกต่อต่อไปอาจสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะคะ มันดึกแล้วเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็ทำการจับหมูแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ทั้งหมดสิบสองคอกนะคะ มื้อนี้คือเกินเป้าอยู่นะคะ อืม มื้อนี้นะคะ แม่น้องแก้มก็จับหมูแล้วแล้วนะคะก็เป็นเวลา จับหมูแล้วนั่นสามทุ่มกว่าแต่ว่าลงหมูแล้วนั่นสี่ทุ่มกว่านะคะ จับทั้งเบิดมื้อนี้จับได้แค่สิบสองคอกนะคะ ได้หมูร้อยกว่าโตนะคะ ได้หมูร้อยห้าโตนะคะสิบสองคอกนะคะ ที่เหลือคือขอจับเป็นมื้ออื่นแต่เช้านะคะ พอดีมื้อนี้แม่น้องแก้มจับบ่ทันนะคะเฮ็ดงานบ่ทันเนาะก็มีหลายเจ้าที่แม่น้องแก้มได้โทรเลื่อนนัด จากมื้อนี้กับมื้ออื่นเป็นวันพฤหัสวันศุกร์อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่เขามาฝากคอมเมนต์ไว้ที่โทรมาหาให้แม่น้องแก้มไปซื้อลูกหมูนำแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปให้น้องแก้มนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ในคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ ทุกๆคนนะคะ